กุ๊กกู กุ๊กกูกุ๊กกู
เฮ้ยตีตีตีไม่กลัวเลยอ่ะ พี่บ๊ายบายเหลืออีกกี่ตัวคะ น้องตี
กุ๊กกูกุ๊กกู เจ๊เจ๊
ตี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 ไม่กลัวเลย
อย่าจับอีก
มา เดี๋ยวให้เขาพักแป๊บนึง
เอาวานอย่าพึ่ง
PednumPlawan ไม่เคยกลัวสิ่งใด ไปยัง ไว้งั้นแหละลูกเดี๋ยวพี่เขาบินไปเองรอแป๊บนึง ตีไม่เอาตีวางไว้ธรรมดาพอ
ได้ยินบ้านเขาบอกว่า
เดี๋ยวเขาบินไปเองค่ะ น่ะเห็นไหมเดี๋ยวพี่เขาก็บินไป เขาก็เพิ่งออกมาเขาต้องการในนี้นิดนึง